สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจของ Isuzu ขอนแก่น Isuzu by Nanny นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเย็นเย็นวันอังคารเวลาสี่โมงเย็นวันนี้นะคะ หายกันไปหลายวันมากๆ ซึ่งแนนติดงานกิจกรรมอยู่เนาะ เป็นงานกิจกรรมของโชว์รูมที่จัดเลี้ยง สำหรับลูกค้าที่สนใจรถ Isuzu แล้วก็มาจองภายในงานนะคะ จะได้แคมเปญพิเศษเพิ่มมากมายเลยนะคะสำหรับตอนนี้ที่เห็นอยู่ด้านหลังแนนนะคะ ก็จะเป็นตัวแคปโอ๊ะไม่ใช่ <laughs> ตัว Highlander หนึ่งจุดเก้า L D A นะคะ จริงๆ ลูกค้าถามเข้ามากันเยอะมากๆนะคะ อยากดูเป็น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า L D A แต่ว่า Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า L D A หารถให้ดูยากมากๆ เพราะว่ารถส่วนมากเนี่ยเอาไปแต่งรอลูกค้าแล้ว ซึ่งลูกค้าจองเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ซึ่งติดตามมาจากในเพจแนนนะคะ เพจที่เป็น Isuzu ขอนแก่น Isuzu by Nanny นะคะ แล้วก็จองในในยอดของ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า L D A มากันถล่มทลายเลยนะคะ แต่ไม่มีรถให้ลูกค้าดูที่เป็นรถที่ยังไม่ได้แต่งนะ แต่วันนี้แนนขออนุญาตเป็นตัวเอาตัวเป็น หนึ่งจุดเก้า L D A เป็นตัว Highlander นะคะ หรือที่เรียกว่ายกสูงนะคะ เอามาให้ลูกค้าดูนะ จริงๆมันก็คล้ายๆกันนะ เพียงแต่ว่าความสูงใต้ท้องจะต่างกันประมาณ สามสิบห้ามิลลิเมตรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ต่างกันคือกระจังหน้า ถ้าเป็นตัว Cab โฟร์ เองเดี๋ยวเนี่ยจะชี้จุดให้ดูนะ อันดับแรกเลย Cab โฟร์ จะเป็นกระจังหน้าตรงนี้จะค่อนข้างจะแคบกว่านิดนึงนะคะ จะไม่สูงขนาดนี้นะ แล้วก็ตัวไฟ ตัดหมอกกับไฟเลี้ยวอะค่ะ ถ้าเป็น Cab โฟร์ ตัว Cab โฟร์ เองจะเป็นแนวนอนนะคะ แต่นี้จะเป็นตัว Highlander จะเป็นทรงแนวตั้งนะคะ มันก็จะต่างกัน ด้านหน้าจะต่างกันแบบนี้ แต่ว่าตัวด้านข้างเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะ ด้านข้างแล้วขนาดล้อแม็กนะ เป็นตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า L D A มันจะขนาดล้อ สิบหก นิ้ว แต่ตัวนี้เป็น สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ตัว Highlander เป็น สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็ มีบันไดข้างนะคะ ใต้ท้องรถจะไม่เท่ากันนะคะ ความสูงของใต้ท้องรถจะต่างกัน สามสิบห้า มิลลิเมตรประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วนะ ออปชันข้างในมันนะคะ เหมือนกันเลยกับตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า L D A ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อ่า ภายในของมันจริงๆอ่ะ ข้างหลังไหม อันนี้สี่ประตูเหมือนกันนะ เปิดดูเลย อ่ะ อ่าด้านหลังเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ ส่วนกันจริงๆอ่ะ เหมือนกันหมดเลยนะคะ ออปชันภายในเหมือนกันหมดทุกอย่างเลย ที่วางแก้วเหมือนกันนะคะ คอนโซลด้านหน้าเหมือนกันหมด แล้วก็ที่สำคัญหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ ระบบแอร์นะคะ ระบบเครื่องเสียง คอนโซลหน้าเหมือนกันทุกอย่างนะคะ สังเกตดูว่าเหมือนกันเลย ระบบเกียร์ก็เหมือนกัน เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย มีเหมือนกันเลยนะคะ กระบะของเรา มีตัวปรับระดับไฟนะคะให้ถึง สี่ระดับเลยนะคะ ตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม กรณีที่เราขนส่งหรือว่าขนของเยอะๆหนักๆท้ายจะโยนนะคะ เราสามารถปรับระดับไฟได้นะ นี่ และที่สำคัญลูกค้าถามว่ากุญแจ หนึ่งจุดเก้า LDA จะเป็นประมาณไหนคะพี่แนน กุญแจจะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นกุญแจใช้งานจริงทั้งสองดอก เป็นกุญแจรีโมทนะ มีปุ่ม ล็อกรถกับปุ่มปลดล็อกรถนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ ถามมาว่า เป็นระบบไฟฟ้าหมดทุกอย่างไหม จริงๆมันเป็นระบบไฟฟ้าหมดทุกอย่างนะ กระจกปรับก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ มีเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็ มีเซ็นทรัลล็อก แล้วก็ล็อกกระจก ประมาณนี้เลย แต่ว่าสีของสีขาว เฉพาะสีขาวนะคะ เป็นสีขาวของตัว Cab Four นะ มันจะเป็นสีข้าง <laughs> ถ้าเป็น Cab Four หนึ่งจุดเก้า LDA จะเป็นสีแบบนี้นะ เป็นขาวไซบีเรียนนะคะ ส่วนตัวส่วนตัว หนึ่งจุดเก้า LDA ที่เป็น Highlander หรือว่าตัวยกสูง จะเป็นสีขาวมุก สีขาวจะต่างกันนะคะทุกคน จะไม่จะไม่เหมือนกันนะ อย่า <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะคะ ว่าเป็นสีเหมือนกัน สีไม่เหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันว่ามันไม่ต่างกันเลยนะ ตัวยกสูงกับตัว ตัวปกตินะคะ Cab Four อ่า และที่สำคัญด้านท้ายเลยนะ ถ้าเป็นตัว Cab Four หนึ่งจุดเก้า LDA นะ กันชนท้ายสามารถถอดได้ จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะ และที่สำคัญวันนี้มาพิเศษมากๆเลย สำหรับโชว์รูมแนนจริงๆ ลูกค้าถามว่าอยู่ตรงไหนนะ โชว์รูมแนนนะคะ อยู่ติดกับถนนมิตรภาพเลยนะคะ ทางไปโคราชนะคะ เดี๋ยวให้ดูแพนดูโชว์รูมก่อนใหญ่ๆแบบนี้นะอ่า สังเกตว่ากล้องแพนไปเรื่อยๆปั๊บมันสะดุดตรงไหนเอ่ยในโชว์รูมแนนมีรถใหญ่ด้วยนะ จริงๆรถโชว์รูมแนนนะคะลูกขายตั้งแต่รถท้ายเล็กรถกระบะนะคะ รถท้ายกลาง พี พี วี ก็มีหกล้อสิบล้ออ่ะจริงๆอ่ะมันมีรถหมดทุกไทป์เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่ทำกิจการต้องการรถขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นหกล้อสิบล้อรถดำรถสไลด์นะคะ รถขนปูนขนอะไรขนได้หมดเลยทุกอย่าง ลูกค้าสนใจทักเข้ามาหาแนนในเพจได้เลยนะคะ มีที่ปรึกษาการขายนะคะ คอยให้คำปรึกษาอยู่นะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าสนใจแคมเปญนะคะ ของรถเล็กก็ทักหาแนนหรือโทรสอบถามโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เพจของแนนนะคะ Isuzu by Nanny นะ วันนี้แนนไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ